สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับช่องของคุณครูพึ่งหรือว่าช่องของน้าพึ่งคนนี้ จะพามาเปลี่ยนกระถางของกวักมรกตด่างนะคะ
นะคะค่อยๆนะคะ โอ้
จากกระถางเดิมที่แน่นมากเลย ก็จะแยกกระถางแล้วนะคะดูนะคะมีหน่อใหม่ เยอะแยะ มากเลยนะคะอันนี้ก็จะแยกไปปลูกเป็นกระถางกระถางสำหรับหน่อเล็กๆที่เขางอกขึ้นมาใหม่นะคะ โอ้รู้สึกว่าจะแกะออก ยากนิดนึงนะคะต้องเบาๆมือนะคะ กลัวว่าเขาจะช้ำค่ะ เอาดูตรงโคน รากของเขานะคะ
กอใหญ่มากเลย
ดึงเบาๆนะคะถ้ามีอุปกรณ์ช่วยก็ ค่อยๆใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ จะเป็นส้อมหรือว่าพลั่วปลูกต้นไม้หรือว่า
เบาๆค่ะเบาๆ
เป็นอะไร ที่ เราถนัดนะคะแต่ตอนนี้ลองใช้มือ ลูบๆคำๆเดี๋ยวดึงออกมาก่อนนะคะ
มีหน่อเล็กขึ้นมาด้วยนะคะ มีหน่อเล็กๆขึ้นมาด้วย เดี๋ยวอันไหนที่มัน ยังออกไม่ค่อยได้เราก็ไม่ต้องออก นี่ค่ะ ว้าวออกมาแล้วอีกหนึ่งต้น เบาๆค่ะเบาๆหนึ่งต้นค่ะมาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วค่ะ โคตรใหญ่มากเลย เดี๋ยวใช้ส้อมปก แซะแซะเซาะๆ ออกนิดหนึ่งนะคะ เบาๆมือนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนรากของเขาช้ำได้ นี่ไงมีหน่อเล็กๆด้วยนะคะ อันนี้ก็ ปลูกไว้นานแล้วค่ะเกือบเป็นปีแล้ว จากที่ได้ ใบของเขามานะคะได้มาหนึ่งก้านวันนั้น จำไม่ได้ว่ามีกี่ใบนะคะก็เลยเอามาใส่ในกระถาง รวมกันหมดเลยเป็นการเพาะโดยการใช้ใบนะคะ เขาก็เลยงอกขึ้นมาเยอะมากเลยพอวันนี้ก็เลย มาตัดแต่ง เพื่อที่จะแยกไปปลูกในกระถางนะคะ ได้หลายหน่อปลูกมากเลยค่ะ อันนี้ก็ดูสวยงามมากเลยค่ะนี่ก็ได้ เบาๆ ค่อยๆแซะๆดินออก
ว้าวได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้ว เดี๋ยวขยับนิดนึง นุ่มๆค่ะนุ่มๆ
ว่ามันเห็นคลิปแม่ยายแตน บัดสิกลับขึ้นมากดหัวใจให้เลาไปอาลาด
ผลลงคลิปแล้วติ
อืมอืมอืม
มาเริ่มกันต่อเลยนะคะ หน่อเล็กๆนั้นแยกออกไป กันหมดแล้วค่ะเหลือแต่ต้นแม่ต้นใหญ่นี้นะคะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวอันนี้ออกก็แน่นะ อันนี้คงจะปลูกโชว์ ต้นใหญ่เลย อันนี้คงแยกออกไม่ได้ค่ะ คงแยกไปปลูกในต้น ก็จะปลูกให้เขาเป็นต้นใหญ่ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวจะ จัดแต่งรากของเขาอีกนิดหนึ่งนะคะ โดยใช้ไม้ตะเขียบนี่แหละค่ะ หรือ ไม้อะไรก็ได้นะคะ พอที่จะ ใช้เขี่ยๆดินออกเป็นการสางรากของเขาเบาๆนะคะ เดี๋ยวรากเขาช้ำค่ะ ค่อยๆขยับนิดนึง แซะๆดินออกนะคะ
ค่ะ ค่อยๆเบาๆมือด้วย ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ รากอันไหน
โอ้สวยงามมากเลยค่ะ
ที่มันเปื่อยยุ่ยแล้วเราก็สางออกได้ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวคงต้องปลูกเป็นต้นใหญ่
เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมกระถางนิดหนึ่งนะคะ โอ้ยสวยงามมากเลย สังเกตดูที่ต้นของใบแม่ของเขานะคะ ใบของเขานี่ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ยลืมเทียบให้ดูว่าเกือบเท่าฝ่ามือเลยนะคะ โขดก็สวยด้วยนะคะ จะได้ปลูกลงกระถางสักทีหนึ่ง จากที่เปลี่ยนกระถางนะคะ ส่วนดินปลูกนะคะ ก็เตรียมแบบง่ายๆเองนะคะ ก็ปุ๋ยคอกคือปุ๋ยขี้วัวผสมกับ กาบมะพร้าวสับ จะมีใบฉำฉาด้วยนะคะ แล้วก็มีแกลบติดด้วย ก็จะผสมคลุกเคล้ากันเนี่ยนะคะ ตามสูตรของตัวเองนะคะ ไม่ได้ฟิกตัวว่าต้อง ปริมาณเท่านี้เท่านี้สำหรับอันนี้ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ให้ชุ่มฉ่ำเลย เขาจะได้งอกงามสวยงาม เป็นต้นกวักมรกตด่างที่สวยงามที่สุดต่อไปนะคะ สำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากเลย ขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ